เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 11 กรกฎาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะยังเด็กมากเลยนะเมื่อชัยนาทพลาดได้ตัววันเดอร์คิด STB ลุยฟุตบอลอาชีพโดยจากผลงานของทีมชาติไทย U17 ปีที่จะจบด้วยการเป็นรองแชมป์อาเซียน U16 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2024 ที่ประเทศอินโดนีเซียหลังแพ้จุดโทษออสเตรเลียไป 7-8 และเสมอในเวลา 1-1 จะมีการรายงานข่าวว่าปรเมศวร์ ละอองดีมีโอกาสจะลุ้นเล่นฟุตบอลระดับอาชีพกับทัพนกใหญ่ชัยนาทฮอร์นบิลแต่อย่างไรก็ตามทีมงานข่าวติดตามข้อมูลข่าวสารนี้จากทางด้านของ STB บอกว่าเรื่องดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเพราะว่าเจ้าปั๊บอายุเพียงแค่ 15 ปีเท่านั้นแม้ว่าทางด้านของ STB จะให้การสนับสนุนโดยชัยนาทฮอร์นบิลอยู่แล้วก็ตามทีแต่ว่าก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเด็กที่พวกเขามีหรือต้องส่งไปให้เนื่องจากว่าทางด้านของนกใหญ่พิฆาตก็มีกลุ่มอะคาเดมี่ของพวกเขาที่กำลังเรียนอยู่ในโรงเรียนอบจ.ชัยนาทอยู่แล้วโดยเป็นอะคาเดมี่ที่มีเสี่ยเฮง อนุชานาคาสายอดีตประธานสโมสรตั้งขึ้นมาสำหรับรายการต่อไปของทีมชาติไทยอายุไม่เกิน 17 ปีจะลงเล่นในศึก U17 ปีเอเชียนคัพ 2025 รอบคัดเลือกกรุ๊ปนี้ที่ไทยเป็นเจ้าภาพณจังหวัดชลบุรีระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 ตุลาคมมี 4 ชาติเข้าร่วมโม่แข่งได้แก่ไทย เติร์กเมนิสถาน บรูไน และก็อินเดียโดยจะชาร์จเอานะฮะทีมแชมป์กลุ่มและก็ทีมอันดับที่ 2 ดีที่สุดอีก 5 จากทั้งหมด 10 กลุ่มไปเล่น U17 ปีเอเชียนคัพ 2025 รอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันซึ่งรอบสุดท้าย 16 ทีม 16 ชาติเนี่ยจะคัดเอา 8 ทีมที่จะผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศได้สิทธิ์ไปแข่งขัน U17 ปีชิงแชมป์โลกปี 2025 ที่ประเทศกาตาร์ในครั้งนี้นั่นเองนะถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันนะฮะใครจะได้ตัวเจ้าปั๊บปรเมศวร์ ละอองดีคนนี้ไปร่วมทีมกันแน่นะงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงซ้อมวันแรกนะสารัชอยู่เย็นมาแล้วนักห้องเครื่องทีมชาติไทยกับต้นสังกัดใหม่ที่ประเทศญี่ปุ่นโดยเจ้าตังสารัชอยู่เย็นกองกลางห้องเครื่องทีมชาติไทยซ้อมครั้งแรกกับต้นสังกัดใหม่เรโนฟายามากุชิที่ประเทศญี่ปุ่นณสนามซ้อมโอโนซันซ็อกเกอร์พาร์คโดยมีหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมก็คือเรียวชิงากิอดีตมือขวาของมาโกโตะเทกุนาโมริที่เคยร่วมงานกับสารัชที่สโมสรบีจีปทุมมาแล้วคอยให้คำแนะนำในการซ้อมวันแรกในครั้งนี้ นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าเจ้าตังสารัชอยู่เย็นมีคนมาห้อมล้อมมากมายเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าเจ้าตังจะสามารถปรับตัวได้เร็วช้าขนาดไหนต้องรอดูกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงลือกันหนักเลยนะทีมใหม่ของชาริล ชัปปุยจะเป็นยังไงและก็เตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อทางด้านของชาริล ชัปปุยนะฮะอดีตกองกลางห้องเครื่องทีมชาติไทยหมดสัญญาในการยืมตัวกับทางด้านของเชียงใหม่ FC กระทั่งกลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์หลังไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านของการท่าเรือ FC ล่าสุดนั้น กระแสมาแรงเป็นอย่างมากทีมใหม่ที่กำลังจะได้ตัวชาริล ชัปปุยกองกลางดีกรีแชมป์โลกชุดเยาวชนไปร่วมทีมกับทางท่านของทีมนะฮะซึ่งสถานีต่อไปสโมสรบางกอก FC ที่เพิ่งจะคว้าแชมป์ในการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 2 สำหรับด้านของชาริล ชัปปุยเนี่ยผ่านการคว้าแชมป์โลกมาแล้วกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ชุดเยาวชนหลังช่วยทีมโค่นเอาชนะทีมชาติบราซิลชุดที่มีทั้งเนย์ม่าร์ คูตินโญจากนั้นชาริล ชัปปุยก็ได้รับความสนใจจากจูเวนตุสทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีแต่ว่าสุดท้ายแล้วชาริล ชัปปุยตัดสินใจเลือกย้ายสู่ไทยลีกร่วมกับทางด้านของทีมบุรีรัมย์ จากนั้นเขาก็ได้กลายเป็นคนแกนหลักสำคัญให้กับทีมชาติไทยในยุคของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองโดยชาริล ชัปปุยผ่านประสบการณ์ในการค้าแข้งในลีกมามากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งบุรีรัมย์สุพรรณบุรี FC เมืองทองยูไนเต็ดการท่าเรือ FC และล่าสุดกับเชียงใหม่ FC โดยสถานีต่อไปจะเปิดตัวชาริล ชัปปุยกับบางกอก FC ในครั้งนี้ต่อไปนั่นเองนะโอ้โหเป็นได้ว่างานนี้ชาริล ชัปปุยกลับมาแล้วนะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเช็คก่อนเชียร์จะได้ไหมส่องรังเหย้า 16 ทีมไทยลีกพร้อมฟาดแข้งในช่วงซีซั่นใหม่โดยหลังจากที่มีการยืนยันโปรแกรมศึกไทยลีกในช่วงซีซั่น 2024 ออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนับว่าเป็นเกมเปิดสนามที่น่าสนใจหลายคู่ไม่ว่าจะเป็นทรูแบงคอกพบ PT ประจวบ FC ราชบุรี FC พบนครปฐมระยอง FC พบการท่าเรือ FC หนองบัวพิช FC พบกับทางด้านของบุรีรัมย์นครราชสีมามาสด้า FC พบกับทางด้านของเมืองทองล่าสุดลำพูนวอริเออร์พบกับอุทัยธานี FC สุโขทัย FC พบกับ BG ปทุมและก็สิงห์เชียงรายพบกับขอนแก่นส่วน 16 ทีมนะฮะจะมาฟาดแข่งกัน ล้วนแล้วแต่กระจายอยู่ในหลายมุมของประเทศได้แก่กรุงเทพมหานคร 1 ทีม การท่าเรือ 1 ทีม ปริมณฑล 3 ทีมก็คือแบงคอกจากปทุม BG จากปทุม และก็เมืองทองจากนนทบุรี ภาคตะวันออก 1 ทีมก็จะเป็นระยอง ภาคกลาง 3 ก็จะมีทางด้านของราชบุรี นครปฐม และก็ประจวบ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 4 ทีมได้แก่บุรีรัมย์ ขอนแก่น นครราชสีมา หนองบัวพิษ ภาคเหนือ 4 ทีมได้แก่เชียงราย ลำพูน สุโขทัย FC และก็อุทัยธานี FC ส่วนรังเหย้าของทั้ง 16 ทีมจะมีทีมไหนความจุมากน้อยยังไง ไปดูกันสักหน่อยครับ บุรีรัมย์สนามช้างอารีนาความจุ 32,600 ที่นั่ง สนามทรูแบงคอก สนามทรูแบงคอกสเตเดียม ความจุ 25,000 ที่นั่ง การท่าเรือ FC จากแพทสเตเดียม ความจุ 12,308 ที่นั่ง เมืองทองยูไนเต็ด สนามธันเดอร์โดมสเตเดียม ความจุ 15,000 ที่นั่ง สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด สนามสิงห์เชียงรายสเตเดียม 11,354 ที่นั่ง ราชบุรี FC จากดราก้อนโซล่าพาร์ค 10,000 ที่นั่ง BG ปทุมจากสนาม BG สเตเดียม ความจุ 1,114 ที่นั่ง ลำพูนวอริเออร์ สนามลำพูนวอริเออร์สเตเดียม ความจุ 50,000 ที่นั่ง พีทีประจวบ FC สนามสามอ่าวสเตเดียม ความจุ 5,000 ที่นั่ง สุโขทัย FC สนามทะเลหลวงสเตเดียม ความจุอยู่ที่ 9,500 ที่นั่ง ขอนแก่นยูไนเต็ด สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ความจุ 7,000 ที่นั่ง นครปฐมยูไนเต็ด สนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐม ความจุ 6,000 ที่นั่ง อุทัยธานี FC สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัย ความจุ 5,000 ที่นั่ง ระยอง FC สนามกีฬากลางจังหวัดระยอง ความจุ 7,500 ที่นั่ง นครราชสีมามาสด้า FC สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ความจุ 25,000 ที่นั่ง และสุดท้ายคือหนองบัวพิษ FC สนามพิษสเตเดียม ความจุ 6,000 ที่นั่งในครั้งนี้ นั่นเองครับ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเปิดฤดูกาลไทยลีกใหม่ ก็มาเช็คก่อนเชียร์กันสักหน่อยนะฮะว่าจะไปที่ไหนอะไรยังไง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงบุรีรัมย์เตรียมที่จะล่องใต้ดวลกับนครศรียูไนเต็ดในวันเสาร์นี้นะฮะเวลา 5 โมงเย็นโดยกันที่ทางด้านของบุรีรัมย์ทีมแชมป์เก่าไทยลีก 9 สมัย เตรียมยกพลลงใต้หวดเกมอุ่นเครื่องในช่วงปรีซั่น 2024 ก่อนจะเยือนนครศรียูไนเต็ดทีมแกร่งจากศึกที 2 วันเสาร์นี้ โดยทัพปราสาทสายฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกุนซือเป็นออสมา วิเอรากุนซือชาวบราซิล ที่พกดีกรีแชมป์ลีกอิหร่านสดๆร้อนๆนะฮะในฤดูกาลที่ผ่านมารวมถึงกับบรรดานักเตะหน้าใหม่ต่างชาติที่ตบเท้าเข้ามาไม่ขาดสายนำทัพมาโดยมาเซโร จาโร คริกเกอร์ โบราเอช มาทิอุส วากัส เคอร์ติส กูด และก็นิวเอเทริชส่วนผู้เล่นเก่าที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานำทัพมาโดยนฤบดินทร์ วีระวัฒนโนดม สุภชัยใจเด็ด ศศรักษ์ไหประโคน กริเยแม่บริสโซรี ลูคัส คริมพิม รวมถึงผู้เล่นไทยที่เข้ามาใหม่อย่างทางด้านของพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุล ซารารัมโปส ซารานัมปูส และก็อาชิชเบิร์กเป็นต้น ในขณะที่ทีมเจ้าถิ่นมังกรแดนใต้นครศรีได้เปลี่ยนแปลงกุนซือมาเป็นโค้ชธงธงชัยสุโกกีกุนซือมากฝีมือพร้อมกับนักเตะหน้าใหม่ที่ทีมเสริมเข้ามาอย่างคับคั่งไม่ว่าจะเป็นคริสแรง เฮนริเก้ ดาซิวา เนโต ดาซิวา นพพล วรครพล ยศวรรณมนทา เคนโตะนางาซากิ นิราชบุตรงา และก็แข้งต่างชาติ รายเก่าที่ต่อสัญญากับทีมอย่างโรดิโก้มารันเยาเป็นต้นในขณะนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 11 กรกฎาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ